สวัสดีครับ วันนี้มีเอ่อมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ มาจากน้องนักเรียนม .สาม คนหนึ่ง
ค่ะคำถามว่าอะไรล่ะคะ
เขาถามพระอาจารย์ครับว่าแบบถ้าคิดจะลดจำนวนวัดลงเนี่ย มันจะเป็นบาปหรือเปล่า
โอ้
เพราะจริง ๆ ศาสนาพุทธก็มีแก่นคำสอนอยู่แล้วนี่นา อะไรทำนองนี้ครับ
อือหือ
เป็นคำถามที่อืมชวนคิดมากๆเลยนะครับ เด็กสมัยนี้
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลชุดนี้ก็มาจากบทสนทนาจริง ๆ ระหว่างพระอาจารย์กับนักเรียนท่านนั้นเลย วันนี้เราเลยอยากจะมาลองเออเจาะลึกกันดูค่ะว่าไอ้รูปแบบภายนอกอย่างวัด หรือว่าพิธีกรรมต่างๆเนี่ยมันสัมพันธ์กับแก่นแท้จริง ๆ ของศาสนายังไง
ค่ะ
เป็นประเด็นที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพระอาจารย์ท่านวางกรอบไว้ดีนะคะ มีการยกอุปมาเรื่องเอ่อเปลือกกล้วยกับเนื้อกล้วยขึ้นมา
อ่า ใช่ใช่ครับ ผมจำได้
ค่ะ ซึ่งมันเป็นภาพที่ทำให้เราแยกแยะได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ระหว่างสิ่งที่เป็นรูปธรรม กับสิ่งที่เป็นนามธรรมหรือแก่นแท้ แล้วท่านก็เน้นย้ำด้วยว่าเรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยเอ่อหัวใจสำคัญจริง ๆ มันอยู่ที่สภาวะจิตใจของเราเอง
ครับ งั้นเราเริ่มตรงคำอุปมาเปลือกกล้วยก่อนเลย พระอาจารย์ท่านเปรียบเทียบว่าวัดกับพิธีกรรมต่างๆเนี่ยก็เหมือนเปลือก
ค่ะ เปลือกที่ห่อหุ้มเนื้อ
ใช่ครับ ซึ่งเนื้อก็คือแก่นคำสอน
อืมหือประเด็นสำคัญที่ท่านชี้ให้เห็นก็คือ เราต้องแยกให้ออกนะคะว่า อะไรคือเครื่องมืออะไรคือเป้าหมาย คือเปลือกเนี่ยมีประโยชน์ในการปกป้องเนื้อก็จริง แต่เรากินเปลือกไม่ได้
ครับผม
แล้วเราก็ไม่ควรจะทิ้งเนื้อไปพร้อมเปลือก เพียงเพราะว่าเราอาจจะเอ่อปอกเปลือกไม่เป็น หรือว่าไม่เข้าใจวิธีปอก
อ๋อ คือต้องรู้จักวิธีปอกเปลือกอย่างถูกต้องเพื่อให้เข้าถึงเนื้อจริง ๆ ข้างใน
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไปหลงติดอยู่แค่ที่เปลือกหรือรูปแบบภายนอกอย่างเดียว
เข้าใจเลยครับ และอย่างเรื่องพิธีกรรมที่เห็นชัดๆ อย่างเช่นการกราบล่ะครับ ในบทสนทนาพระอาจารย์ท่านพูดถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ เรื่องการกราบท่านก็ให้มุมมองที่น่าสนใจนะคะ ท่านบอกว่าเอ่อการกราบเนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่ข้อบังคับตายตัวอะไรขนาดนั้น
ครับ
แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งในการฝึกตนเอง ฝึกเรื่องการลดเอ่อลดมานะทิฏฐิความยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง
อ๋อ ให้เกิดความอ่อนน้อม
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังช่วยสร้างบรรยากาศโดยรวมให้มันสงบ ให้เอื้อต่อการฟังธรรมด้วย ท่านยังเล่าเสริมด้วยนะคะว่า สมัยพุทธกาลเองเนี่ย วิธีการแสดงความเคารพก็มีหลากหลายรูปแบบ ไม่ได้มีแค่การกราบอย่างเดียว
อืม ก็น่าคิดนะครับ แสดงว่าการกราบถ้ามองในมุมนี้ก็คือเอ่อเป็นเหมือนกุศโลบายในการฝึกจิตใจ
ค่ะ เป็นไปได้ค่ะ แต่ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราทำทำตามกันไป โดยที่เอ่อใจเราอาจจะไม่ได้น้อมจริง ๆ หรือว่าเราไม่ได้เข้าใจความหมายเบื้องหลังว่าทำไปเพื่ออะไร
ครับ
แบบนี้มันจะกลายเป็นการยึดติดแค่ที่เปลือกหรือรูปแบบหรือเปล่าคะ ซึ่งมันอาจจะเอ่อคลาดเคลื่อนจากเจตนาเดิมของการฝึกฝนไปได้
เป็นไปได้ครับ อืม นึกถึงตัวอย่างที่พระอาจารย์ท่านยกมาเลย เรื่องโบโรบูดูที่อินโดนีเซีย
โอ้ค่ะค่ะ พุทธสถานยิ่งใหญ่แห่งนั้น
ใช่ครับ ที่ตอนนี้กลายเป็นแค่สถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว ไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาแล้ว
ค่ะ ตัวอย่างนี้สะท้อนได้ชัดเจนเลยนะคะว่า สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ หรือรูปแบบภายนอกที่ดูอลังการเนี่ย มันไม่ได้การันตีเสมอไปว่าแก่นธรรมหรือเนื้อใน มันจะยังคงมีชีวิตชีวาอยู่
ครับ คือมันแยกส่วนกันได้
ใช่ค่ะ มันเป็นคนละส่วนกันได้จริง
แต่ในขณะเดียวกันนะครับ รูปแบบที่สวยงาม มันก็อาจจะมีประโยชน์ในตัวมันเองหรือเปล่าครับ พระอาจารย์ท่านก็เปรียบเทียบเรื่องกล่องไม้นะครับ
ๆ กล่องไม้ ยังไงคะ
คือกล่องไม้ธรรมดาธรรมดาเนี่ย พอเราเอาไปแกะสลักลวดลายให้สวยงามปุ๊บมันดูมีค่าขึ้นมาทันทีเลย
อ่า ใช่ค่ะ ดูน่าเก็บรักษา
ครับ คนก็อยากดูแลรักษา ท่านก็เลยต้องข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หรือนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่วัดวาอารามสมัยก่อน ถูกสร้างให้สวยงาม เพื่อกระตุ้นให้คนรู้สึกเอออยากมีส่วนร่วม อยากช่วยกันดูแลรักษาศาสนสถาน ซึ่งเป็นที่ทำกิจกรรมทางศาสนา
อ๋อ เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ ทำให้เห็นว่าความงามทางวัตถุเอง ก็อาจจะมีบทบาทในเชิงจิตวิทยาหรือเชิงสังคมได้เหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียว
ครับผม ทีนี้กลับมาที่แกนหลักของคำถามนักเรียนเลยครับ เรื่องบุญกับบาป พระอาจารย์ให้นิยามไว้น่าสนใจมากครับ
ค่ะ ท่านว่ายังไงคะ
ท่านบอกว่าบุญเนี่ยคือการกระทำหรือความคิดที่ชำระใจเราให้มันสะอาด สว่าง สงบ
อืม ชำระใจให้สะอาด
ส่วนบาปก็ตรงกันข้ามเลยครับ คือสิ่งที่ทำให้ใจเราขุ่นมัว เศร้าหมอง หรือว่าตกต่ำลง
ชัดเจนมากเลยค่ะ นิยามนี้ชี้ชัดเลยว่าบุญบาปเนี่ยวัดกันที่ใจเป็นสำคัญเลย
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่การกระทำภายนอกอย่างเดียว
ค่ะ ความคิดดีๆ ความปรารถนาดี เช่นเอ่อเราคิดอยากจะสร้างสวนสาธารณะให้คนได้มาพักผ่อนหย่อนใจ ถึงแม้จะยังไม่ได้ลงมือทำจริง ๆ เนี่ย
ครับ
แค่ใจที่เป็นกุศลแบบนั้นก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว ในทางกลับกันถ้าเรามีความคิดในแง่ลบ รู้สึกหงุดหงิด ขุ่นเคือง อยากจะทำลายข้าวของ หรือแม้แต่อยากทำลายวัดที่อาจจะมองว่าเออเกะกะขวางทาง สภาวะใจแบบนั้นต่างหากคือบาป
อ๋อ เพราะมันทำให้ใจเราตกต่ำลง
ถูกต้องค่ะ แม้แต่การกราบเมื่อกี้นี้ ถ้าเราทำด้วยความเข้าใจ ด้วยใจที่น้อมลงจริง ๆ เพื่อฝึกตนเอง อันนั้นก็เป็นบุญ
ครับ
แต่ถ้าทำทำตามกันไป หรือทำเพราะถูกบังคับ ใจไม่ได้ไปด้วย อันนั้นก็อาจจะไม่ใช่บุญในความหมายที่แท้จริงก็ได้
เข้าใจเลยครับ งั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการกลับมาตรวจสอบเอ่อเจตนาแล้วก็สภาวะจิตใจของเราเอง ว่าเรากำลังทำสิ่งต่างๆเนี่ยด้วยความเข้าใจจริง ๆ หรือเปล่า หรือเราแค่กำลังยึดติดอยู่กับรูปแบบภายนอกเท่านั้น
ใช่เลยค่ะ ต้องพิจารณาที่เจตนาและสภาพจิตของเราเป็นหลัก
งั้นถ้าสรุปจากบทสนทนานี้ก็อาจจะพูดได้ว่า รูปแบบภายนอก อย่างวัด พิธีกรรมต่างๆ เนี่ย มันก็เหมือนเปลือกนะครับ ซึ่งอาจจะมีประโยชน์ช่วยนำพาเราไปสู่เนื้อหรือแก่นแท้ของคำสอนได้
ค่ะ มีประโยชน์ในฐานะเครื่องมือ
แต่หัวใจสำคัญก็คือ ต้องไม่ไปยึดติดกับเปลือกจนลืมเนื้อใน แล้วก็ต้องเข้าใจเจตนาที่แท้จริง ว่าเราทำสิ่งนั้นๆ ไปเพื่ออะไร
ถูกต้องที่สุดค่ะ และมีข้อคิดอีกอย่างที่น่าสนใจจากบทสนทนานี้นะคะ ซึ่งเราอาจจะเอาไปปรับใช้กับเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
ครับ ยังไงครับ
ก็คือการฝึกมองให้ทะลุเปลือกนอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัตถุสิ่งของ สถานะทางสังคม หรือแม้กระทั่งคำพูดคำจาต่าง
อ๋อ ให้มองลึกลงไป
ๆ ค่ะ เพื่อพิจารณาให้เห็นถึงแก่นแท้หรือเจตนาที่ซ่อนอยู่ข้างในจริง ๆ ก็นับว่าน่าทึ่งนะคะ ที่คำถามของเด็กคนหนึ่งสามารถพาเรามาสู่การใคร่ครวญที่เออลึกซึ้งได้ขนาดนี้
จริงครับ เป็นคำถามที่จุดประกายความคิดได้ดีมาก ๆ เลยครับ